สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบครับ การพิสูจน์คลิปวิดีโอจาก Tiktok วันนี้บอกคำเดียวเลยว่าเละแน่นอน 555INFINITY เหมือนเดิมก่อนอื่นเราไปดูวิดีโอต้นฉบับเขาก่อนเลยครับ มาเลยครับก็ซอสมะเขือเทศนะครับ เอาบีบมานิดนึงแล้วเทเบกกิ้งโซดาลงไปครับเขย่าเขย่าให้ได้ที่นะครับ พอเปิดฝาแล้วจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นครับ มัน พุ่งแบบยังโหดเลยครับ โอ้โห ซึ่งวันนี้ผมก็จะลองทำดูบ้างครับ นี่เตรียมมาเรียบร้อยนะครับซอสมะเขือเทศครับ แต่ไม่ใช่อย่างเดียวครับ ผมอยากรู้ว่าถ้าไม่ใช่มะเขือเทศล่ะ จะทำได้หรือเปล่า ก็เลยจัดซอสพริกมาด้วยครับเผื่อไม่แน่มันอาจจะพิเศษเฉพาะมะเขือเทศอย่างเดียวครับ ซอสพริกอาจจะไม่พุ่งก็ได้นะครับ มาถ้าพร้อมแล้วเราไปทดลองทำกันดูเลยครับ แต่ต้องไปทำข้างนอกเนาะทำในห้องนี้ถ้าพุ่งแบบเมื่อกี้นะ เรียบร้อยครับสตูดิโอผมเละหมดแน่นอน ไปทำกัน มาครับตรงนี้ในขั้นแรกเราต้องเทออกนิดนึงครับ เพราะว่านี่ถ้าเกิดเราไม่เทออกใช่ไหมนี่ขวดใหม่เห็นไหมมันเต็มเลย มันไม่มีพื้นที่ให้ทำปฏิกิริยากันครับเราต้องเอาออกสักนิดหนึ่งนะครับให้เราใส่เบกกิ้งโซดาแล้วแบบพอเขย่าให้มันเข้ากันได้นะครับ ตามในคลิปนั่นแหละคลิปเขาก็ทำแบบนั้นนะครับแล้วก็บีบออกเก็บไว้เสียดายเอาไว้กิน ซอสพริกก็เหมือนกัน น่าจะได้แล้วไหม น่าจะได้นะขอเป็นพื้นที่มันได้ละนี่ได้แล้วโอเคมาอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาลองทำกันดูเลยครับมาลองดูกันนี่ตรงนี้เป็นลานโล่งว่างที่ไม่มีอะไรตรงนี้เราสามารถทำได้มันจะพุ่งไปไหนพุ่งไปเลย ใส่ไปใส่ไปใส่ไป โอ้ยมดกัดมดกัดมดกัดโอ้ยโอ้ย
อะไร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 
โอ้ยมดกัดมดกัด เอามา อยู่ในป่ามันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมดจะเยอะหน่อย ใส่เท่าไหร่ดีใส่มันเยอะๆเลยเผื่อมันพุ่งแบบไกลๆเลยนี่
อืม
ดูว้าว
อือหือ
อ่ะมา ดูนะ เขย่าเข้ามันก่อน
อ้า
ว้าว ยังไม่ได้เปิดฝาเลยพุ่งเองเลยดูดิ
อืม
ว้าว ว้าวดู
นี่คือไม่ได้บีบนะ
นี่ก็ไม่ได้บีบไม่ทำอะไรเลยเห็นไหม
หันมาหันมา เออ why why
ให้ดู
เฮ้ย อุ้ยมีควันออกมาหน่อย
ว้าวดูดินี่ไม่ทำอะไรเลยนะนี่เห็นไหมดู
ๆเฮ้ย
เฉยๆนี่
เออ
นะ
เห็นมีควันด้วย
อย่างเฟี้ยวอ่ะ ไปยัง
อืมเฮ้ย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 
ไปยัง
เออมีควันแผลบแผลบแผลบเฮ้ยยังออกมาอีก อืม
เดี๋ยวเราเปิดดูกันดีกว่าเป็นยังไงเปิดข้างในพุ่งไหม
เออ
โอ้
มันเป็นยังไงอะ
เหมือนแบบมันดันกันขึ้นมาหน่อยนะนี่โหเฮ้ยถ้าเขย่าใหม่ได้ปะเนี่ยมันยังมีผงยังอยู่เลยเดี๋ยวเรา
เอาลองเขย่าดูไม่ถูกแล้วเราต้องทำที่โล่งๆเนาะดูเลอะไปหมดเลย ไม่ต้องมาล้างเนี่ย
มีแต่เสียงแต่ไม่มีเฮ้ยได้จริงได้จริงพุ่งเลยอ่ะว้าวแต่มันไม่ได้พุ่งเหมือนในคลิปนะในคลิปนะพุ่งแบบไกลเลยอ่ะไปดูเป็นซอสพริกนะดูว่าจะเป็นยังไง คราวนี้เรา
ใส่ให้หมดเลย
เพิ่มเบกกิ้งโซดาเข้าไปอีกนะ เอาให้สุดที่ได้เลย มาดูนะนี่คือไม่ต้องเปิดฝาเลยแค่เขย่าปุ๊บมันไปเองเลย
อ้าว
นูวู
อุ้ย
ว้าว นี่ไม่ได้บีบเลยดูนี่ เห็นไหม ไม่ได้บีบนะ ว้าว
อือหือ เสียงมันแบบ
ค่อยๆปิดปิดออกมา
ก็เสียงมันเหมือนบีบอะเออแต่มันไม่ได้บีบ
ปิดเป็นจังหวะจะโคนสวยงาม อย่าเพิ่มอีก
ไม่ออกแล้ว
ไม่ออกแล้วรู้สึกน้อยกว่านะเพราะมะเขือเทศมันออกมาเยอะกว่านะ
อันนี้นี่ได้ยินเสียง อืม อุ้ย
ไม่เห็นพุ่งแบบนั้นเลยอ่ะแล้วว่าเราเติมอีกหน่อยอีกไหมอ่ะ
อ่ะลองดู
เติมเบกกิ้งโซดาเข้าไปอีกอ่ะใส่ให้เต็มเลย อ่ะ ลองดูนะ อึ๊บ อ้าว ไม่ออกแล้วแสดงว่ามันหมดแล้วในทีเดียวมะเขือเทศได้อีกไหมอ่ะให้หมดให้หมด ไหนเลยโอ้โห ว้าว
ไหนดูดิ
ดูเนื้อมะเขือเทศดิ
ชิมดูสิ
เฮ้ยกินไปใกล้ชิม อ่ะใส่ให้เต็มอ่ะใส่ให้พูนเลยเอ้า ดูกัน ปุ๊บปุ๊บ ไม่ออกแล้ว
แสดงว่าได้ครั้งเดียว
ได้ทีเดียวนะ พอหมดแล้วก็หมดเลยแต่อย่างนั้นก็ถือว่าได้จริงนะถือว่าทำได้จริงอาจจะไม่ได้พุ่งพล่านขนาดนั้นผมไม่แน่ใจว่าอาจจะมีผลด้วยยี่ห้อของซอสมะเขือเทศหรือยี่ห้อของเบกกิ้งโซดาอะไรก็ตามนะแต่ถ้าสั่งพุ่งไหมก็พุ่งคือมันแค่เปิดมาก็ปิดเลยไม่ต้องจับไม่ต้องบีบไม่ต้องกดอะไรเลยมันพุ่งได้เลยนะครับโอเคแสดงว่าเรื่องนี้เป็นความจริงครับ
อืม
ว้าวเป็นไงครับสะใจไหมนะครับทีนี้เรามาพูดถึงหลักวิทยาศาสตร์กันดีกว่านะครับว่าทำไมเราเทเบกกิ้งโซดาใส่ลงไปในซอสทั้งสองมาถึงพุ่งออกมาครับนั่นเป็นเพราะว่าความลับอยู่ตรงนี้นิดเดียวครับนี่เดี๋ยวดูครับนี่ที่ผมนี่เห็นไหมครับส่วนผสมของซอสมะเขือเทศนะครับมีน้ำส้มสายชูอยู่ 6% ครับส่วนซอสพริกหนักกว่าครับ 10% เลยครับไอ้เจ้าน้ำส้มสายชูเนี่ยแหละครับคือความลับที่ทำให้มันพุ่งพล่านระเบิดขึ้นมาครับเพราะในน้ำส้มสายชูมันมีกรดอะเซติกครับซึ่งเจ้ากรดเนี่ยมาทำปฏิกิริยากับเบกกิ้งโซดาทำให้เกิดเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นมานั่นเองครับแน่นอนเลยครับที่มันพุ่งแบบเนี้ยหลักๆก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แหละเหมือนว่าน้ำอัดลมทั่วไปครับที่มันซ่าๆและพุ่งๆเลยครับก็เพราะไอ้เจ้าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นี่แหละครับแต่ด้วยความที่ทั้งขวดมันเป็นเนื้อซอสเลยครับสิ่งที่พุ่งออกมามันเห็นเป็นซอสมะเขือเทศอะมันก็เลยดูแบบว้าวเหมือนซอสมะเขือเทศพุ่งนะครับแต่ซึ่งจริงๆแล้วสิ่งที่ผลักดันให้ซอสมะเขือเทศพุ่งเนี่ยก็คือน้ำส้มสายชูที่เป็นส่วนผสมของซอสนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่ต้องใช้ฝาเปิดแบบรูเล็กๆอย่างนี้ครับเพราะยิ่งรูเล็กมันจะยิ่งพุ่งแรงครับคือรูใหญ่พุ่งไหมก็พุ่งอาจจะน้อยครับเพราะว่าปากมันกว้างไงยิ่งรูเล็กมากครับมันจะยิ่งแบบดันมาออรวมแล้วก็พุ่งอย่างแรงครับเพราะฉะนั้นถึงต้องใช้ซอสมะเขือเทศแบบเป็นฝาแบบรูเล็กๆอย่างนี้นะครับถ้าเกิดใช้เป็นเปิดใหญ่ๆมันจะไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่มันจะไม่ค่อยเฟี้ยวอะครับ อ่ะแล้วเพื่อพิสูจน์ที่ผมอธิบายทางวิทยาศาสตร์เมื่อกี้นะครับนี่เรามาดูกันผมเตรียมน้ำส้มสายชูและเบกกิ้งโซดามาผสมแค่2อย่างนี้พอไม่ต้องผสมกับซอสมะเขือเทศดูกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไงครับแกะสลักออกกันจะได้เห็นชัดๆนะเห็นกันในขวดเลยแล้วก็ตรงบนฝานี่นะครับนี่เห็นไหม ผมเจาะรูแบบเล็กมาก เพื่อให้มันพุ่งออกนะถ้าเป็นปกติเราแกะเลยนะส้มสายชูนี่นะมันจะรูใหญ่อย่างนี้รูใหญ่มันจะไม่พุ่งเราอยากได้ความพุ่งครับแต่ตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าใส่เบกกิ้งโซดาไปปุ๊บมันจะพุ่งเลยหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะเดี๋ยวต้องลองดู
มาดูกันพร้อมๆกัน
มาดูกัน แวบ เริ่มฟูแล้วเริ่มฟูแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอยู่แล้วตัวเองเอาออกเอาออกเอาออก
เฮ้ย
เอาออก
ดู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 ว้าวเห็นไหม โอ้ ว้าว อุ้ยดูข้างในดูข้างใน
อ
เห็นไหมื
ม
นี่แหละคือที่ผมบอกครับว่ามันทำปฏิกิริยาการที่ซอสมะเขือเทศพุ่งเพราะมีน้ำส้มสายชูนี่ไงเห็นไหมเราจับส้มสายชูเต็มๆนี่ขนาดนี้เลยอ่ะโอ้โห เฮ้ยสนุกสนุกเอาทดลองต่อเพิ่มลองกับโค้กดูบ้างครับปกติโค้กเขาเล่นกันเยอะแยะนะใส่เมนทอสใส่นมใส่น้ำส้มสายชูอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราผสมเลยทั้งน้ำส้มสายชูและเบกกิ้งโซดาใส่ลงไปผมจะพยายามปิดฝาให้ทันนะดูว่าเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวแบบถ้าเราคว่ำปุ๊บเปิดฝามันจะพุ่งขึ้นหรือเปล่าเฮ้ยไม่แน่นะนี่ลองดูน่าสนใจเต็มอยู่อะต้องออกนิดนึงกินไหม
ต้องกินตัวเองนะกินนี่คือทำกันไปแบบเรียวๆ
สดชื่นโค้กอยากสปอนเซอร์ติดต่อมาได้นะครับ
<laughs> ขอกันอย่างนี้เลยใช่ไหม <laughs> ตอนนี้สตอข้างหลังกำลังเป็นเยอะนะคะสนใจสั่งซื้อได้นะคะ
ขายของเก่ง
<laughs>
อ่ะมาขั้นแรกก็ใส่ต้มสายชูนี่ต้มสายชูขวดใหม่นะใส่ไปสัก พอสมควรนะเพราะว่ามันทำยังไงเพิ่มสายชูปั๊บ มาตรงนี้ต้องแบบอย่างรีบอย่างเร็วมากเลยนะเพราะเราจะต้องรีบปิดฝาเลยมาพร้อม ไม่ทักไม่
ยัง เออยัง
ขัดหน่อยเหรอนี่ก็ปล่อยให้เราเล่นอะไรเหนื่อยทุกทีเลย ไป
เฮ้ยไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
มานี่มานี่มา ดู ดูนะ เรานึกว่ามันจะพุ่งฟูไปงูหนอไม่ขนาดนั้นนะอ่ะโอเคโอ้ยหมดขวดเลย
เออ อืม
ไม่หมดขวดได้ไงคว่ำขนาดนี้นะอ่ะอันนี้ทีนี้เพื่อนๆก็เข้าใจเลยนะครับว่าทำไมมันถึงพุ่งได้ครับเบกกิ้งโซดาไม่ใช่สารวิเศษอะไรทั้งสิ้นนะครับแต่มันแค่เกิดปฏิกิริยากับหลายๆสิ่งหลายอย่างได้ง่ายครับเขาเลยเอามาทำนู่นนี่นั่นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับเพราะฉะนั้นคลิปวิดีโอจาก
<laughs>
Tiktok วันนี้นะครับว่าถ้าเอาเบกกิ้งโซดาใส่ซอสมะเขือเทศแล้วมันจะพุ่งได้นั้นเป็นความจริงครับโอ้โห แล้วก็ไม่ใช่สิ่งมหัศจรรย์ด้วยครับเป็นวิทยาศาสตร์ล้วนๆเลยครับซึ่งเพื่อนๆสามารถเอาไปลองทำกันดูได้ครับแต่ต้องหาที่โล่งๆว่างๆที่มันจะแบบสกปรกได้นะครับเพราะว่ามันจะเละมากครับอย่าทำในบ้านเด็ดขาดครับไม่งั้นโดนแม่หรือโดนเมียโดนแฟนด่าแน่นอนครับเอาไปลองทำกันดูนะครับสนุกดีครับจังหวะที่มันพุ่งขึ้นมานี่โอ้โห รู้สึกเหมือนตัวเองมีเวทมนต์ครับทำอะไรแบบพุ่งฟาดได้ครับ <laughs> นั่นแหละครับก็ได้กระจ่างไปอีกหนึ่งเรื่องนะครับสำหรับคลิปวิดีโอจาก Tiktok ครับเหมือนเดิมครับมีอะไรที่สงสัยแบบนี้ส่งมาให้ผมพิสูจน์ได้เลยนะครับจะแท็กมาทาง Tiktok ครอบครัวตัวแสบหรือว่า Facebook Fanpage 55INFINITY ก็ได้ครับส่งมาได้ทุกช่องทางหรือว่าพิมพ์เขียนอธิบายวิธีการทำมาใต้คอมเมนต์วิดีโอนี้เลยก็ได้ครับเดี๋ยวผมจับมาพิสูจน์ให้ดูแบบนี้อย่างแน่นอนครับให้เห็นกันจะจะเต็ม2ตาไม่มีเฟกไม่มีโกหกไม่มีตัดต่อเลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับที่รับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเวลาผมวิดีโอใหม่ปุ๊บเพื่อนๆจะได้เห็นปั๊บแล้วก็เข้ามาดูปิ๊บเลยนะครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้านะครับรอดูกันต่อไปว่าผมจะจับอะไรใน Tiktok มาพิสูจน์อีกเจอกันแน่ยาวๆไปสวัสดีครับ